ในคลิปก่อนผมได้ทำคลิปวิธีการทำน้ำหยดแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยใช้เชือกกับขวดน้ำในคลิปนั้นเนี่ยเวลาใช้งานจริงเนี่ยจะใช้ปริมาณน้ำได้ประมาณครึ่งขวด ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน หลังจากนั้นน้ำจะไม่หยด เพราะระดับน้ำอยู่ต่ำประมาณครึ่งขวด การดูดผ่านเชือกมันจะมีระยะทางมากขึ้น ยาวขึ้น จะทำให้มีขีดจำกัดในการหยดของน้ำจะใช้ได้เพียงแค่ครึ่งขวดเท่านั้น ผมทดลองแก้ไขใหม่ คราวนี้ผมเอาขวดนอนลงกับพื้น โดยเอาด้านที่เจาะรูใส่เชือกเอาไว้ด้านบน และปล่อยน้ำให้หยดลงไปเหมือนเดิม จัดตำแหน่งให้เหมาะสม ผ่านไป 4 วันผมกลับมาดูใหม่ คราวนี้น้ำหยดก็ยังหยดอยู่เหมือนเดิม ปริมาณน้ำก็ยุบลงไปประมาณครึ่งขวด วิธีเอาขวดนอนลงกับพื้นก็สามารถแก้ไขให้ใช้น้ำได้เกือบหมดขวด แสดงว่าระยะเวลาที่น้ำหยดก็จะนานขึ้นไปอีกหลายวัน ถือว่าเป็นการช่วยต้นไม้เล็กๆ ไม่ให้ขาดน้ำตาย ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ